อ่ะโอเคโหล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 ได้ยินไหมวะ น่าจะได้ยินอยู่มั้งได้ยินไหม <laughs> ผมยังไม่รู้ตัวเองว่าผมได้ยินไหมเนี่ยสักครู่สักครู่อ่ะอ้าว อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวอ่ะอ้าว ไม่รู้ว่าผมเปิดไมค์ไว้หรือเปล่าวะ ไม่น่าจะเปิดไว้ เปิดไว้หรือเปล่า อ่ะเปิดไว้นะ <laughs> โอเคนะก็มาดูกันนะฮะว่า อ่าที่ผมมาถ่ายอีกทีก็คือเสียงกูไม่ติดนะฮะ โอเคก็มาดูกันนะครับว่าไอ้ที่มันท้านะฮะว่ามันโปรหรือไม่
การคำสัญญา
ดูนะฮะ
ว่าจะรัก จะตาย
ทีมกับพี่เวทเนาะ
อ่านะฮะดูก่อน
รับรองแดงแตกเป็นสีแรกนะว่าแดงอยู่ไหน
อ่าคนนี้นะฮะที่เขาบอกว่าเขาไม่โปรนะฮะเสียงคนนี้นะครับก็คือคนนี้นั่นเองนะฮะ สตาฟนะครับผม นี่ครับผมสตาฟนะฮะ ดูว่าผมไม่โปรนะฮะดูนะฮะซูมใกล้ๆเลยครับผมนี่นะฮะ เป็นไงฮะชัดไหมครับผม อ่าโอเคมาฟังกันต่อ
ไหนวะ
แดงอยู่ข้างๆเราเอง
ปึ๊บฟึบฟึบฟึบ
หลักเล่นแดงอยู่ตรงข้ามเลยล่ะ
นี่ หวัดดีแดงเราบินมาหานาย
อุ๊ยเชี่ย
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
อ่านะฮะเราบินมาหานายไม่เห็นหรอกนะฮะ อ่าอ่าอ่าดูต่อไป
ไม่เห็นหรอก
ลองตีเตียงสีแดงโชว์หน่อยเด้
เห็นละ เตียงอยู่นี่ใช่ไหม นี่นี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนแย่ง
เรียบร้อย เดี๋ยวไปละ
เพื่อนแย่ง
อีอี ดูนะครับนี่คือคนไม่ปู ต่อบล็อกไวชิบหาย
อ่าดูนะฮะคนไม่โปรต่อบล็อกไว้ชิบหายนะฮะ โอเค
เฮ้ยต่อมากลางเลยเดี๋ยวต่อไปหา ดูดูดูนี่
ดูนะฮะ
ดูนี่นะดูนะดูทางเหลืองต่อนะครับ
นะฮะดูนะครับดูดีๆนะฮะอ่าดูต่อดูต่อ ดูนะฮะอ่ะล่วงล่วงไปแล้วนะครับผม อ้าวขึ้นมาได้ไงอ่ะอ่ะดูใหม่ดูใหม่ พึบอ่ะ
โอ้ยอย่ามาขวางทาง
อ่ะไม่ใช่คนนี้ อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
เห็นไหมทางเหลืองต่อนะครับ
ดูนะครับผมพึบแหมคุณเห็นไหมครับ โอเคนะฮะ
โอ้ยอย่ามาขวางทางเห็นไหมบักเลยเหี้ยพ่อตาย
อ่ะเดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวดูต่อว่ามันทำไงต่อนะฮะ
โอ้โหงานสีเหลืองต่อแล้วน่ะ ยึดโคก
เอ้ยต่อช้าจะตาย
ช้า
จะถึงแล้ว
ช้ามึงพูดว่าช้า ไอสัตว์มึงใช้ตาอะไรดูวะ
เนี่ยนะ
ดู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 ไม่ได้โปรเลยวิ่งมาหน้าฐานดิอ่ะแดงวิ่งมาหน้าฐานทุกคนเลยมาว่ะดูไม่ได้โปรเลย ไม่ได้โปร
อ่ะดูต่อไปนะฮะ
หวัดดีแดง แดงอยากแตกใช่ปะ
อ่าดูนะครับผมดูดูอีกทีนะฮะ
ต่อมากลางดิ
อ่า
ต่อมากลางดิ
อ่าไอ
หวัดดีแดง
ดูนะฮะ ดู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 
แดงอยากแตกใช่ปะ
ต่อเลยได้ครับผม อ่ะ
ต่อมากลางดิ แน่แน่แน่ดูดิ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 ไม่ได้โป้
ไม่ได้โปรนะฮะ นั่นคือไม่ได้โปรใช่ไหมฮะ อ่าดูต่อไปนะฮะ
ต่อมาเลยเฮ้ยต่อมา
สีเหลืองมักจะเป็น
น้ำเงินแตก
สีเหลืองมักจะเป็นพันพันธมิตรกับสีเขียว
โอเคนะฮะ
เอาดิถ้าใครกล้าบุกแดะใครกล้าบุก
จ้ะ
ไม่ต้อง
ไม่
เถียงกัน
แซ่บ
อ่ะดูนะฮะ
บัดเดี๋ยวเว้ย อ้าวอ้าวอ้าวอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปหา
ดูนะฮะ อยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปเชิญครับผม อ่า มีขำ มีขำนะฮะ ดูต่อไป
แบบรัวๆเลย
เอ้ยสีเหลืองโปมาได้ไงเนี่ยยังไม่ได้ไปต่อไปกาเนี่ยสีเหลืองมาได้ไงอ่ะ
อ่า ดูนะฮะ
อ๋อสีเหลืองต่อหาวีแมงโคตรเร็วเลย
อ่าวีฟึบ มาละ ใครว่าชื่อ F F O อะไร ต่อไปแป๊บ
โอเค
ครับ
ดูต่อไปเรื่อยๆ
ดูนะไม่ได้โปรเลยเห็นปะ
ข้างหลัง
ดูนะครับ ไม่ได้โปรนะฮะ ดูนะครับ แบบหนึ่ง ดูนะฮะ ไม่ได้โปรนะผม ตัวพึบตกลงไปแล้วนะฮะ แล้วดูครับ อ่ะ มาได้ไงฮะ แม่เจ้า อะ ยังไงฮะ ยังไง
พี่
ครับ
โอ ยู ดี นี่ยังไงครับผม ยังไงฮะ ดูครับผม
ไม่ได้โปร
ไม่ได้โปร
ก็บอกแล้วไม่ได้โปร
ไม่ได้ปูบ้าน เออบ้าน
ไม่ได้โปรนะฮะ
ว้าย
ดูครับผม ดูวิ่งครับ
พี่โปบ้านมึงสิ
ไม่ทุบเลยอ่ะไม่ทุบ
แม่งแฮกกันชิบหาย
โป โปดี โปไม่ทุบ
ไอ้บ้า
ปลาสมน้ำหน้าเพื่อนหลุด
ดูนะฮะ อ่ะ อ่ะ ดูคนนี้ครับ จำชื่อไว้นะ โอ ยู ดี นะฮะ ใครพบเห็นก็สามารถไปพูดคุยกับเขาได้นะฮะ แล้วไปกด ซับสไครบ์ ให้เขาได้ด้วยนะฮะ
ไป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 
นะฮะ
เดี๋ยวยัง น่าจะเห็นไหม
ใจของฉันจะเป็นของเธอ
อ่ะ ดูนะ ดูนะครับผม
กอดใจเป็นเลยให้เธอ
เป็นไงฮะ ขนาดอยู่ข้างหลังนะฮะ ดูมาดูอีกทีนะฮะ ภาพ small slow
กอด ใจเป็นเลย
motion ดูนะครับ
ให้
หันอย่างไวนะฮะ
เธอ
อ่า
อืมใช่
ดูครับผม ดาบเขา
เออ
ใช่ไง
โคตรแรง
กลับมาละ
มันเป็นโปมาจากไหน
เลยฮะ
ให้มาขุด
อ่าอ่าอ่า ดูนะฮะ ดูนะฮะ อ่า ดูนะฮะ โอเคนะฮะ ดูครับผม นะฮะ เป็นไงฮะ อึ้งครับผม แม่ เขาเก่งจริงฮะ โอ้โห พระเจ้าช่วย กล้วยทอด อ่ะฮะ เร็วๆไปดูครับครับ ดูวิ่งครับผม อันนี้ไม่รู้ว่ากินน้ำยาหรือยังไงนะฮะ
เอ้ย เราไม่เล่นแล้วนะเว้ย
อ่ะ
ใช้โปรนะ
อ่า นะฮะ
ไม
ไม่โปรพ่อมึงครับ
่
ถ้ามึงจะเก่งแบบนี้นะฮะ มึงไปคุยกับขี้ไปสัตว์